สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ ก็ได้ปล่อยไปหนึ่งคลิปนะครับในพระหลวงปู่เผือกนะครับพิมพ์ขุดสะเล็กท่านคงได้เห็นเนื้อหาแล้วนะครับ ว่าของแท้ๆของสวยงามนะครับเนื้อหาเป็นเยี่ยงไรนะครับ ท่านก็สามารถไปดูได้นะครับในพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับ องค์นี้ครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ก็ถือว่าทันหลวงปู่นะครับก็สร้างจากขุดสะนะครับจากพิมพ์ขุดสะนะครับก็มาในยุคประมาณสองสี่แปดศูนย์ถึงเก้าหกนะครับสองสี่แปดศูนย์ถึงเก้าหกนะครับก็สร้างพระผงขึ้นมาอีกหลายพิมพ์นะครับไม่ว่าพิมพ์สามชั้นขาโต๊ะพิมพ์เก้าชั้นอกวีนะครับ พิมพ์อะไรบัวเลื้อยอะไรเยอะแยะเลยครับพิมพ์สามเหลี่ยมพิมพ์นะครับถ้าลองไปศึกษานะครับมีมีหลายพิมพ์นะครับต้องบอกว่าลักษณะนะครับโดยรวมนะผมบอกโดยโดยรวมนะครับเนื้อหาพระชุดนี้นะครับเนื้อจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับเนื้อจะออกสีขาวนวลนะครับหนึกนุ่มนะฮะแข็งแล้วนะครับเนี่ยแก่งนะครับมีความแก่งแข็งนะครับนะครับหนึกนุ่มสองสี่เก้าหก สองสี่แปดศูนย์หนึ่งเก้าหกนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หลวงปู่เผือกนะครับพิมพ์ลอยองค์เนาะรูปเหมือนรูปเหมือนกดรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนหลวงปู่เผือกนะครับอ่านะครับเอกลักษณ์นะครับก็ลักษณะคล้ายพิมพ์ขุดสาเล็กนะครับพิมพ์ขุดสาเหมือนกันก็คือการกดพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงแสงมันจะสะท้อนนะครับ อ่า การกดพิมพ์นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าพระหลวงปู่เผือกเนี่ยเป็นการกดพิมพ์หน้าเดียวอย่างนี้นะครับ กดพิมพ์หน้าเดียวอย่างนี้นะครับ แม่พิมพ์หน้าเดียว ก็จะมีร่องรอยนะครับ นี่ครับ ลักษณะเดียวกันกับพิมพ์ขุดสาเลยนะครับ คือช่างเนี่ยเขาจะกดพิมพ์นะครับ ปั้นเป็นลูกกลมๆก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไปในแม่พิมพ์นะครับ เขาจะให้พอดีว่างั้นเถอะไม่ให้เนื้อเกินเยอะเหมือนสมเด็จนะแล้วมาตัดปีกออกตัดขอบข้างไม่ต้องนะครับ เขาจะใช้ลักษณะนี้ครับ ก็ประมาณพอดีคือกดไม่ให้ปีกออกมาด้านข้างเยอะ แล้วจะเห็นเอกลักษณ์ก็คือรอยนะครับ รอยด้านข้างนะครับ รอยบังคับแม่พิมพ์นี่ครับ จะเห็นรอยบังคับแม่พิมพ์แบบนี้นะครับนี่แล้วที่เหลือเขาก็จะนูนหนาไว้แล้วแต่นะครับ เขาก็จะไม่มีการปาดออกนะครับเนี่ย รอยบังคับแม่พิมพ์นะครับ ก็เป็นเยี่ยงนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ในจุดสังเกตนะครับ พระหลวงปู่เผือกนะครับ ต้องบอกพระ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ยิ่งมียันนะครับ ไม่ว่าจะยันครูนะครับ ยันไม้โมก ยัน อะไรอะลือลือ ยันต้องคมชัดนะครับ ต้องบอกว่ายันคมชัดนะครับ ตื้นเบอร์ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกเลยของเลียนแบบเยอะมากนะครับ ท่านสังเกตนะครับเนี่ย ร่องคมลึกระแวยันลึกนะครับ มีความลึกคมชัด กดยันลักษณะนี้นะครับ เยี่ยงนี้นะครับ แท้ตาเปล่าครับ มีร่องรอยนะครับ ถ้าเป็นแบบพระปั๊ม พระที่ต่อโค้ดก็จะดูเส้นเสี้ยนนะครับ นี่ก็ยังมีเส้น <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ยคือสิ่งพวกนี้เรามันเป็นจุดสังเกตนะครับ เป็นจุดสังเกตเนี่ยรอยกดนะครับ เป็นธรรมชาติรอยปีจากการกดนะครับ เนี่ยแล้วก็ขอบเนี่ยครับคือเอกลักษณ์ในการดูพระหลวงปู่เผือก ไม่ต้องไปดูอะไรมากเลยครับ ท่านเห็นตาเปล่าอย่างนี้แล้วท่านค่อยมาส่องดูเนื้อเนี่ย ท่านดูตาเปล่าได้เลย นะครับ แท้ตาเปล่านะครับ สีน้ำตาลนี่คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็ส่วนผสมเราก็ลงมาดูนะครับ ว่ามีเนื้อหาอะไรเราค่อยส่องกล้อง ถ้าเราจำพิมพ์ทรงดูพุทธลักษณะลักษณะเยี่ยงนี้นะครับเนี่ยดูกายภาพนะครับภายนอก เช่นหดเหี่ยวแห้งยุบแยกย่นเห็นไหมครับ เป็นสูตรการดูผ้าผงเลยนะครับ หดเหี่ยวแห้งนะครับ มีการหดตัวนะครับ เนื้อผงมีการหดตัวนะครับ เนื้อต้องแห้งนะ ถ้าตอนนี้ก็ตีสัก หกสิบเจ็ดสิบปีแล้วอะก็ต้องมีความแห้งนะครับ น้ำหรือน้ำมัน ตังอิ้วอะไรพวกนี้ก็ต้องระเหยออกจากเนื้อพระนะครับ ก็จะเหลือนะพระจะเบาๆนะครับเนี่ยพระเนื้อจะเบาขาวหนึกนุ่มนะครับ เนื้อจะออกสีขาว มวลสารส่วนใหญ่จะเป็นว่านเกสรดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับ ว่านร้อยแปดต่างๆนะครับ ก็มีในเรื่องของ ผงตะไบเงินตะไบทองด้วยนะ กับเหล็กแร่เหล็กด้วยนะ เพราะว่าส่องลงกล้องเห็นนะครับ ในหลวงปู่เผือก พิมพ์กุศาเล็กผมก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ มีแร่เหล็กไหลด้วยนะ เพราะว่าแม่เหล็กดูดติดนะครับ เขาต้องบอกว่าถ้าดูพระ พุทธะดูพระหลวงปู่เผือกได้ก็ดูพระสมเด็จได้นะครับ เนื้อหาใกล้เคียงกันนะครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษามาจากตำราทำพระผงนะครับ พระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ หลวงปู่ก็เลยเอามาสร้างนะครับอ่ะพิมพ์นี้นะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยเป็นพิมพ์หลวงปู่นั่งสมาธินะครับ บนฐานสาม สามชั้นหรือเปล่าเนี่ย ชั้นสองชั้นนะครับ เนี่ยขัดสมาธินะครับ อยู่บนฐานนะครับ เส้นสายมีความลึกนะครับ ลึก ดูว่าผงเราก็ต้องมาดูในเรื่องของเนื้อหานะครับตำหนิก็อย่างนี้ครับ ดูพิมพ์นะครับ ดูการสร้างอย่างที่บอกแล้วครับ เราก็ต้องดู ประวัติศาสตร์ก่อน นะครับ ดูประวัติศาสตร์แล้วดูวิทยาศาสตร์ตามนะครับ ท่านอย่าเพิ่งกับพาณิชยศาสตร์นะครับ มันเป็นราคา มันเป็นเรื่องที่คุยกันทีหลังนะครับ ถ้าเราศึกษาแนวศึกษาสะสมต้องมาดูอย่างนี้ครับ อ่า เราลองมาดูเนื้อกันนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เผื่อท่านไปเจอนะครับ ลงกล้องนี่แคนไซต์ขึ้นขาวเป็นก้อนเมฆเลยนะครับ ต้องบอกว่า ผ้านี่แคนไซต์ขึ้นเลยนะ หน้าผสมปูนเปลือกหอยนะครับ ผงพุทธคุณนะครับต่างๆนะครับ ก็มีอยู่ในตามตำรานะครับ นี่การยุบย่นแยกนะครับ เนื้อนี่แห้งเป็นธรรมชาตินะครับ การแยก นะฮะ การแยกการยุบหดเหี่ยวของเนื้อผงนะครับ ยุบย่นแยก หดเหี่ยวแห้งนะครับ เป็นธรรมชาติตรงนี้เป็น เส้นๆนี่ ผมสันนิษฐานว่าพวก ว่านนะครับ เป็นเป็นว่านเป็นว่านนะ พวกว่านหรือเกสรดอกไม้นะครับ เป็นเส้นๆฝังอยู่ในเนื้อนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมลงกล้องพันเอ็กให้ดูนะครับ เนี่ยวับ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 เห็นไหมครับเนี่ย ผมสังเกตแล้วว่าเนื้อพระเนี่ยของหลวงปู่เผือกต้องมีส่วนผสมของเหล็กไหลนะครับ ไม่มากก็น้อยหรือผงทรายเงินทรายทอง เพราะว่าผมส่องผมเห็นไหล อันนี้อันนี้แค่กล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับเนี่ย เนี่ยกล้อง สิบเอ็กซ์ เล่นไฟนี่ก็เห็นสองเม็ดอยู่ด้านข้างนะครับ ลงกล้องพันเอ็กซ์ ก็เห็นเยอะอยู่นะครับ ด้านข้าง เนี่ย ธรรมชาตินะครับ เขียวๆเนี่ยผมสันนิษฐานว่าน้ำเข้าครับ พระเขาเลี่ยมกรอบนะครับ ผมแกะกรอบน้ำเข้านะครับ ก็เลยเป็นตะไคร่นะครับ เนี่ยรอยแยกนะครับ แห้งแก่งเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อหา ผงวิเศษนะครับ สวยงามมาก นะครับ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติเนี่ยเราดูพระผงนะครับ พระแท้นะครับ เราจำไว้เลยนะครับ มันจะไม่เรียบตึงนะครับ มันจะไม่เรียบตึงนะ เรียบตึงเนี่ยกดใหม่นะครับ มีการฟูของผิวเนี่ย ดูแล้วหนึกนุ่มนะครับ แก่ง ถ้าท่านจับสัมผัสดูพระจะแห้งจะเบามากนะครับ เนื้อขาวนะครับเหลืองน้ำตาลก็น้ำมันตังอิ้ว เนี่ยว่าว่านเกสรนะครับเนี่ยเป็นเส้นๆพวกนี้นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มว่านนะครับ หดเหี่ยวแห้งเป็นธรรมชาติเนี่ยครับตะไคร่ขึ้นนะครับผ้าอยู่ในกรอบน้ำเข้านะครับ ผมว่า เนี่ยมีหลุมพวกนี้นะครับเนี่ย คือจุดพวกนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับในการดูพระแท้นะครับ พระพวกนี้ก็ถอดพิมพ์มายังไงก็ไม่มีหลุมนะครับ ต้องมาแคะหลุมมันเป็นไปไม่ได้ครับเนี่ยการหดเหี่ยวแห้งยุบย่นแยกพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ในการเราสังเกตดูพระเนี่ยดูแวบๆอย่างนี้ก็เจออีกแล้วที่ฐานนะครับ สองเม็ดเนี่ยครับ สังเกตว่าจะมีในเรื่องของมวลสาร แร่เหล็กเนี่ยเยอะมากนะครับ หลวงปู่เผือกต้องมีใส่แน่นอนนะครับ ถ้าท่านสังเกตหลายๆองค์ องค์นี้ คงจะไม่มากเท่าไหร่ ผมทดสอบแม่เหล็กแล้วดูดดูดไม่ไม่วิ่งนะครับ อ่าอาจจะไม่มาก นี่ครับ ธรรมชาติ โอ้โหเหี่ยวแห้งสวยมากครับ สวยมาก ภาพบ้านนะครับดู ไอ้ที่ดำๆนี่ติดเลยนะเนี่ยเขาเรียกอะไรเหมือนเนี่ย แมลงมาติดตามบ้านอ่ะ <laughs> ไอ้สีน้ำตาลเนี่ย <laughs> เนี่ยเนี่ยครับสีน้ำตาล เหมือนรังไข่แมลงอะไรทุกอย่างเนี่ยมันติดเนี่ยผมปัดออกไป เนี่ยว่านต่างๆครับดำๆก็อาจจะพวก ผงก้านธูปอะไรลักษณะเยี่ยงนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง อ่าเรื่องสำคัญนี่มีเม็ดเขียวด้วยนะครับผมเห็นหลายเม็ดเหมือนกัน ก็สันนิษฐานนี่นะครับว่าน่าจะมีในเรื่องของหยกเขียวมาด้วยนะครับพวกแร่รัตนชาติก็มีใส่ผมก็เลย คิดว่านะครับหลวงปู่เผือกก็น่าจะสูตรเดียวกับทำพระสมเด็จนะครับ เพราะว่ามวลสาร ไปในในรูปแบบเดียวกันแต่อาจจะไม่เยอะเท่าสมเด็จโตนะครับเพราะว่าสมเด็จโตเป็นพระที่อยู่ในวังหลวงนะครับอ่า ความสวยงามนะครับรอย รอยปาดรอยอะไรธรรมชาติหมดนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องนี่แคนไซส์ขึ้นหนาเตอะเลยนะนะครับ อ่ามาดู ท่านดูยันอย่างนี้นะครับแท้ตาเปล่าเลยนะดูรอยกดยุบลงไปคมมากนะครับนี่ เป็นเส้นเล็กเลยนะ เนี่ยนะครับ ตัวตัวอุณาโลมวิ่งขึ้นไปนะครับเนี่ยลึกมากเลยครับ นี่ ยันหลวงปู่เผือกนะครับ ยันใหญ่ เนี่ยรอยรอย ถ้าเป็นพระตอกโค้ดก็เป็นรอยเส้นเสี้ยน <laughs> นะอันนี้กดเอานะครับนี่ ไม่ได้ตอกนะกดเอาอย่างนี้ครับก็มีรอยปี นะ มีรอยปีด้านข้างนี่ครับดูเป็นธรรมชาติครับอย่างนี้นะครับ ดูพระหลวงปู่เผือก นี่ครับ สวยงามครับ เลื่อมๆขาวๆพวกนี้แคนไซต์ขึ้นหมดแล้วนะครับเกาะแคนไซต์นะผิวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ครับนี่อะไรแดงๆก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ คนพื้นที่เนี่ยครับเขาหวงแหนนะครับ <laughs> ต้องบอกต้องบอกว่าในเรื่องของพระหลวงปู่เผือกเนี่ย โอ้หายากมากนะครับหาเช่าในพื้นที่ไม่มีแล้วครับเขาเก็บเรียบนะครับ นอกจากพระเนี่ยได้ไปอยู่ ในมือท่านอื่นนะครับต่างที่ต่างถิ่นนะครับก็อาจจะไม่รู้หรือว่าไม่ได้ชอบนะครับก็อาจจะได้มีปล่อยมาบ้างนะครับ สวยงามนะครับ ก็ทานหลวงปู่ครับมีความเก่านะครับอ่า เลื่อมๆเนี่ยครับ อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ครับในพระหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับสองสี่แปดศูนย์ถึงเก้าหกนะครับที่มีการสร้างตามประวัตินะครับ ก็ไม่ได้สามารถชี้ชัดได้ว่าปีไหนสร้างพิมพ์ไหนนะครับก็ผมก็ศึกษาดูในหนังสือนะครับในข้อมูลนะครับเขาบอกว่ากลุ่มพระชุดนี้นะครับ สร้างตั้งแต่สองสี่แปดศูนย์ถึงเก้าหกประมาณนี้ครับก็ถือว่าทันหลวงปู่นะครับแล้วเราก็มาดูเนื้อหานะครับ ดูเนื้อหาความใกล้เคียงกันนะครับว่า เป็นเช่นไรนะครับเนี่ยเป็นเยี่ยงไรเนาะเดี๋ยวผมมีพิมพ์อื่นมาให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับอ่าองค์นี้ก็พิมพ์รูปเหมือนหลวงปู่เผือก ครับเดี๋ยวดูภาพขยายกล้องพันเอ็กกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็เห็นว่าดีมีสาระนะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วยครับ Hirun Amulet สักครู่ครับ ครับมาดูภาพขยายพันเอ็กกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่า เนื้อหานี่แคนไซต์นี่ขึ้นเต็มเลยครับเนื้อ นี่ก็เม็ดแรกครับ เนี่ยวับวับไม่เม็ดแรกก็ ผงสบายทองสบายเงินนะครับ แคนไซต์นะครับขึ้นขาวเป็นก้อนๆนะครับเนื้อพระ หดเหี่ยวแห้งยุบย่นแยกนะครับเป็นจ้ำๆเป็นเม็ดๆนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ การตำเนื้อนะครับ เนื้อส่วนผสมองค์พระนะครับ โขดเหี่ยวแห้งนี่แคนไซต์เป็นขาวๆนะครับ สีน้ำตาลก็คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ คราบน้ำมันตังอิ้ว นี่ลึกๆเลยครับ ดูลึกๆ แคนไซต์ยังขึ้นอยู่ในซอกที่แตกๆแยกๆนะครับ นั่นก็อีกเม็ดหนึ่งครับ นี่ก็อีกเม็ดหนึ่ง <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นผงตะไบทองตะไบเงินหรือว่าเม็ดแร่เหล็กนะครับ อ่า พวกกลุ่มพวกนี้นะครับ นี่ก็สันนิษฐานว่าเกสรดอกไม้นะครับ ว่านเกสรดอกไม้ต่างๆแล้วหรือว่านร้อยแปดอะไร ทำนองเนี้ยนะครับ ก็เข้าสู่ตามตำราการสร้างพระผงพระสมเด็จนะครับ การสร้างพระยุคต้นๆ เขียวๆนี่ตะไคร่ขึ้นนะครับ เพราะว่า พระอยู่ในกรอบนะครับ พระอยู่ในกรอบมันน่าจะอมน้ำตะไคร่ได้ขึ้นนะฮะ แคนไซต์น้ำมันตังอิ้วเนี่ย ผงตะไบทองนะครับ เห็นหลายหลายเม็ดนะครับ แสดงว่ามีส่วนผสมนะครับ แคนไซต์เนื้อพระนี่หนึกนุ่มครับหนึกนุ่มจริงๆครับ คือเนื้อเนี่ยจะไม่ได้แน่นปึ๊กนะครับเนี่ยมีความหนึกนุ่มดูเหมือนหลวมๆในตัวนะครับ เพราะว่าจะ คือหลักในการกดของช่างเนี่ยครับในชาวบ้านเนี่ยครับเขาจะไม่กดจนแน่นจนปิจนว่า เวลาเขาปั้นลูกกลมๆเสร็จแล้วก็กดไปก็พอดีให้ตึงๆมือพอดีกับบล็อกนะครับ ก็จะเหลือขอบนิดหน่อยนูนๆนะครับ แล้วก็เคาะออกมานะฮะ เขาจะไม่ตัดขอบนะครับ แต่ถ้า เหมือนแบบถ้ากดแน่นหรือปาดออกมาเนี่ยจะมีขอบเกินนะครับ เขาก็ต้องมาตัด อันนี้ก็เลยกดเบาๆมือนะครับ สังเกตได้จาก เนื้อหาของพระมีแร่หยกเห็นไหมครับ สีเขียวแร่หยก มีหยกด้วยนะครับ มีหยก ดำๆละเอียดละเอียดเม็ดเล็กๆนะพวกว่านเกสรนะครับ ผงธูปผง ก้านธูปเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับ ที่เผาแล้วก็มาบด แคนไซต์ครับ คราบน้ำมัน น้ำตาลนี่ไม่ใช่นะครับ ที่ผมบอกคล้ายๆอะไรไอ้รังไข่แมลงอะไรนะเนี่ย <laughs> นะครับ ผมก็แกะไม่ออกนะนี่มันติด อ่า สวยงามนะครับ เนี่ยดูท่านดูเนื้อหาองค์พระนี่เป็นธรรมชาติมากนะครับ หาเก็บได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาดูนะครับ ตาเปล่านะ ท่านดูตาเปล่านะครับ ท่านต้องสังเกตหนึ่งนะครับ กายภาพก่อน มี การหดเหี่ยวแห้งหรือเปล่า นึกออกไหม มีการหดเหี่ยวแห้ง ยุบแยกย่น สองครับ ชี้ขาดเลยครับ จุดพิฆาตก็คือขอบด้านข้างนะครับ ลักษณะการกดพระของหลวงปู่เผือกเนี่ย เขาจะจะเหลือขอบ ไม่ใช่เหลือขอบเลยครับ มันจะเป็นขอบให้เห็นเหมือนสองชั้นนะครับ ขอบบังคับแม่พิมพ์ครับ แล้วเนื้อเกินนะครับ ก็จะมีขอบไปเห็น แคนไซต์ครับ สวยงามมากเนี่ยพระเป็นธรรมชาติได้อายุนะครับ ก็นี่ก็ เจ็ดสิบ ปีได้แล้วครับ ก็ถือว่า มีความเก่าพอสมควรนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี สองสี่แปดศูนย์ ถึง สองสี่เก้าหก นะครับพระชุดนี้ มาดูด้านหลังครับ มวลสารต่างๆนะครับ แผ่นไซส์นะครับขึ้นขาว เป็นก้อนเมฆไปเลยนะครับ ถ้าท่านสังเกตนะครับใน เขาเรียกอะไรจุดที่เป็นรอย ปาดรอยขูดอะไรพวกนี้นะครับเหมือนพระสมเด็จเหมือนกันเวลาขึ้นมันจะขึ้น ให้เห็นเป็นลายเส้นให้เห็นมันเลยครับเนี่ย แขนซ้ายขึ้นนะครับขาวโพลนเลย ว่านต่างๆนะครับ ส่วนผสม อ่าทีนี้มาดูร่องนะครับ ลึกชัดเจนนะครับ ลึกชัดเจนลึกคมเลยเส้นเนี่ยต้องบอกเล็กเรียวคมเลยชัดเจนนะครับ เกิดจากการกด แน่นอนนะครับด้านข้างมีรอยปิแยกนะครับ ดูด้านล่างสุดพื้นนี่ก็ แคนไซต์นะครับขึ้นหนานี่ก็แร่เหล็กเนี่ยดำๆเนี่ยนี่ก็ใช่นะครับนะ ขาวโพลนเลยครับข้างล่าง เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่แป้งแน่นอนครับเพราะนี่เป็นรอยกดลงไปนะครับอยู่ในหลุมลึกนะครับถ้าแป้งรองพิมพ์ต้องอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวหลายท่านจะบอกเอ้ยแป้งหรือเปล่าไม่ใช่ครับ นี่ด้านหลังครับไม่จำเป็นต้องมีแป้งนะครับแคนไซต์ครับขึ้น มาผสมปูนเปลือกหอยแน่นอนนะครับมีแคลเซียมในเนื้อผงนะครับ นี่สวยงามน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ยส่วนผสม เป็นน้ำมันประสานนะครับให้ เนื้อพระจับติดกันนะครับแน่น ว่านต่างๆนะครับส่วนผสม ผลประโยชน์อ๋อไม่ใช่ผลประโยชน์ดิประโยชน์ของใช้กล้องพันเอ็กซ์แม่ผลประโยชน์ไม่ได้สายพาณิชย์ครับ ประโยชน์ของกล้องพันเอ็กซ์ครับนี่มันดูได้ลึกซึ้งแบบนี้นะครับ ผมชอบดูมากครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำ พระผงปลอมนี่พระเกนี่ดูสิบ เอ็กซ์ ดูแต่ตำหนิไม่ได้นะครับมันต้องดูหลักธรรมชาติอย่างเนี้ยของจริงครับดูอย่างนี้นะครับท่านจะสามารถพิจารณาได้นะครับ ร่วมศึกษาด้วยกันครับผมก็คือผู้ศึกษานะครับอ่า มาดูด้านข้างกันบ้างครับผม นี่ เราจะสังเกตเห็นว่ารอยขอบเนี่ย ขอบของแม่พิมพ์นะครับมันแบ่งชัดเจนนะฮะ ส่วนที่เนื้อเกินก็คือเนื้อเกินด้านหลังนะจะอุ้มๆออกไปนะครับแล้วก็ใช้มือกดนะครับ แต่งแต่งคลึงๆไว้นะครับเขาจะไม่ตัดขอบต้องบอกว่าจะไม่ตัดขอบนะครับ เนี่ยคือเอกลักษณ์ของพระหลวงปู่เผือกนะครับ ยุคต้นยุคต้นนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง อีกด้านหนึ่งครับ ก็เช่นกัน นี่มีรอยปีแยกเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยรอยปีแยก มีหลุมมีบ่อด้วยนะครับ สวยงาม มีขี้ตะไคร่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็สิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปหรือคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ อ่า จะได้ทำคลิปมาลงให้ท่านได้ศึกษากันต่อนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง